นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวถึงการสู้รบชายแดนไทยกัมพูชายืนยันว่าต้องรักษาอธิปไตยและเกียรติภูมิของประเทศไทยและชีวิตทรัพย์สินพี่น้องประชาชนมั่นใจแสนยานุภาพของกองทัพไทยจะสามารถปกป้องประเทศได้จะไม่มีการเจรจาใดๆหลังกัมพูชาดำเนินการกับไทยขนาดนี้การตอบโต้เพื่อแสดงให้เห็นว่ากัมพูชาไม่ควรรุกรานไทยหากจะหยุดสู้รบต้องทำตามสิ่งที่ไทยกำหนดหลังจากนี้และขอให้ลืมถ้อยแถลงร่วมไทยกัมพูชาและหลังจากเกิดเหตุก็ไม่ได้พูดคุยกับผู้นำสหรัฐและผู้นำมาเลเซียเพราะเป็นเรื่องของประเทศไทยกับคู่กรณีส่วนสื่อต่างประเทศต้องเชื่อข้อมูลไทยเพราะเราเป็นฝ่ายถูกลุกรานยั่วยุทุกกรณีไทยได้แสดงหลักฐานในทุกองค์กรที่ได้ไปพิสูจน์ว่าเราไม่ได้ลุกลานใครและไม่ให้ใครลุกลานทางนี้ไม่สามารถระบุได้ว่าจะใช้เวลากี่วันจะไม่เปิดเผยและเปิดเผยไม่ได้ซึ่งจะไม่เป็นผลดีกับประเทศโดยก่อนหน้านี้นะครับนายกรัฐมนตรียังประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัด7จังหวัดชายแดนสั่งการดูแลความปลอดภัยของประชาชนอพยพประชาชนไปในที่ที่ปลอดภัยกำชับดูแลประชาชนในศูนย์อพยพให้ดีที่สุดกำชับเรื่องการเบิกจ่ายงบประมาณในการดูแลพี่น้องประชาชนห้ามขาดแคลนอาหารยาและสิ่งของจำเป็นพร้อมทางเน้นย้ำให้ทุกหน่วยช่วยกันดูแลพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังร่วมกันกับชรบอสเพื่อให้แนวหน้าได้ทำงานโดยไม่ต้องห่วงข้างหลังทางนี้นายกรัฐมนตรียังสั่งการให้เตรียมความพร้อมเรื่องโรงพยาบาลดูแลผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบเตรียมเลือดให้พร้อมและจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ดูแลพี่น้องประชาชนในศูนย์อพยพขณะที่ทางด้านของนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็เชื่อว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาจะไม่กระทบกับการเจรจาเรื่องภาษีกับทางสหรัฐครับ